สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ ก็ใกล้จะได้เวลาแห่แล้วค่ะ
นี่ก็เอาฝุ่นออกก่อนครับเล่นฝุ่นเต็มเลยครับผม
วันนี้พ่อใหญ่เปื้อนฝุ่นค่ะ
เล่นดินเต็มเลยครับ
ต้องกวาดดินออกก่อนนะคะ จะได้ล้างง่าย
ครับผมโอ้นอนลงนอนลงโอ้นอนไปด้วยเข้าห้องน้ำไปด้วยนะครับผม
<laughs> อะไรพ่อใหญ่นอนไปด้วยเข้าห้องน้ำไปด้วย
ครับเดี๋ยวธรรมชาติครับทุ่งนาครับไม่ได้เข้าห้องน้ำเหมือนคนนะครับผมโอ้ตรงไหนก็เข้าห้องน้ำตรงนั้นเลยครับ
เข้าได้ทุกที่เลยนะพ่อใหญ่ห้องน้ำ
ไม่เลือกที่นะครับผมเออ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 ชอบจริงเหรอวะฮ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 ะวันนี้ก็จะภาพเฮประมาณบ่ายโมงครับเร็วหน่อยนะครับวันนี้นะครับผมอ๋อดูนะดูขาแล้วดูขาไปเลยไปเลยขึ้นดูดูโอ้
โอ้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 พ่อใหญ่
โอ้ผู้ใหญ่แกล้งครับโอ้
<laughs>
ทำอะไรอย่างนี้ทำเป็นคนขี้เกียจเสีย
พ่อใหญ่แกล้งคว้าเล่นค่ะ
ยกขาแล้ว
ไม่ยกไม่ยกสูง
ยก
นี่พ่อใหญ่หมั่นไส้แล้ว
โอ้ดูดูดูโอ้ย
โอ้ เกือบขายหน้าแล้ว <laughs>
โอ้มีการแกล้งกันด้วยอะไรผู้ใหญ่เนี่ยโอ้โอ้เดี๋ยวจะโชว์ เอฟ ซี ตกช้างครับผม
พ่อใหญ่ดีใจได้แกล้งควาน โอ้ พลายชัยมงคลก็เตรียมตัวไปล้างเหมือนกันค่ะ ปัดฝุ่นออกก่อนค่ะ เพราะว่าเล่นดินเหมือนกัน
โอ้
ค่ะ ก็กำลังจะแต่งตัวให้พ่อใหญ่นะคะ วันนี้มีผู้ผู้ช่วยค่ะ พี่โอมมาช่วยแต่งตัวให้พ่อใหญ่ ต้องใส่พรมก่อนค่ะ ก่อนที่จะใส่แยงช้าง เดี๋ยวลูกจะพึ่งอันนั้นไม่พึ่ง เอาเอาชุดก่อนลูกเอาชุดก่อน พ่อใหญ่ก็จะใส่ชุดเก่าก่อนนะคะ เพราะว่าชุดใหม่ยังไม่เสร็จค่ะ ต้องจัดระเบียบค่ะ ชุดจะได้สวยงาม อากาศก็ไม่ค่อยร้อนมากเท่าไหร่ค่ะ วันนี้มีลมโชยมาเป็นระยะระยะ
อ้าวเฮก็มาแล้วครับ
อ่ะพ่อ พี่อมยกแยงมาแล้วพ่อ พ่อใหญ่เขาก็จะช่วยนะคะ อ่า นี่นะคะ พ่อใหญ่ก็จะช่วยค่ะ พ่อใหญ่ก็จะรู้นะคะว่าเส้นไหนจะใส่ยังไง อีกขาหนึ่งพ่อใหญ่ ค่ะก็ เสร็จแล้วพ่อใหญ่เดี๋ยวใส่ปอก
ทองเงินทองเงิน ทองเงิน พลายทองเงิน
ค่ะ ตอนนี้ก็แต่งตัวเสร็จทั้งพ่อใหญ่ทั้งควานแล้วนะคะ พร้อมที่จะแห่แล้วค่ะ
ครับหน่อย เอฟ ซี หน่อยเลยใหญ่ดูดู
พ่อใหญ่ของเราค่ะ ซ้อนห้าค่ะ ที่แยงสามค่ะ ข้างหลังหนึ่ง รวมของควานด้วยเป็นห้าเลยค่ะ สู้ๆนะพ่อใหญ่
บุรีรัมย์ เมืองปราสาทหิน ถิ่นภูเขาไฟ ถ้ามันสวย รวยวัฒนธรรม เลิศล้ำเมืองกีฬา นี่คือคำขวัญของจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นที่มาของพวกเราทีมงานลูกหลานรถแห่ศิลปินสล็อก สำนักงานใหญ่ รถแห่ศิลปินสล็อกดาวตั้งอยู่ที่ บ้านเลขที่สองสองสอง หมู่ที่สอง บ้านโคกเพชรตำบลพรสำราญ
คนเยอะมากเลยนะคะเพราะว่า
อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ไม่เคยมีช้างมาแห่ค่ะ
ติดต่อประสาน และช่วยเสกคาถา ให้แฟนเมตตาปราณี รบกวนช่วยทีช่วยทีสิทธิ์วัดโพธาราม สองต่อช่วงนี้นะครับเพื่อนเรื่องของงานเพลงที่เราเข้ามาของเนี่ยร่วมใจกันเลยครับ และจระเข้สามพัน ถิ่นนั้นฉันเคยอยู่มา ดินแดนถิ่นนี้ถิ่นนี้ไม่มีต้อยต่ำ ลาวัดโพธารามยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เป็นนี้นะและเป็นที่มาสักการะบูชา จับกันทั่วหน้าหากว่าใครไปจระเข้สามพัน วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเย็นวิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่น
ค่ะตอนนี้นะคะฝนก็กำลังจะตกเลยค่ะ
อยากจะโผล่มา ยืนส่งผมพูดขึ้นมาโอ้แม่สนไปเรียนเด็ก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  คนที่ยังไม่มีผัวส่งเสียง
ตอนแห่นาคก็สนุกมากเลยนะคะฝนตกก็ยังแห่อยู่ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ได้แห่นาคเสร็จแล้วนะคะ ก็ฝนตกกลางคันค่ะเลยไม่ได้ถ่ายให้ชมนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะฝนก็ซาซาแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ